ข้าวต้มกุ๊ย จากอาหารคนจนสู่เมนูร้านอาหารยามราตรี ข้าวต้มกุ๊ย ข้าวต้มขวัญใจนักท่องเที่ยวยามค่ำคืน ด้วยข้าวที่ต้มนิ่มๆ ในน้ำซุปสีใสๆ บ้างก็มีกลิ่นหอมใบเตย กินคู่กับข้าวยอดฮิตอย่างไข่เจียว ผัดผักบุ้งไฟแดง หมูสับต้มบ๊วย เมนูธรรมดาที่อร่อยอย่าบอกใคร แต่รู้หรือไม่ว่าในอดีต ข้าวต้มกุ๊ยถูกมองว่าเป็นอาหารของคนชั้นล่าง และการดูถูกเหยียดหยามคนจน โดยเฉพาะคนเชื้อสายจีนที่เข้ามาใช้แรงงานในไทย ในสมัยที่คนจีนแต้จิ๋วอพยพเข้ามาเป็นแรงงานในไทย มักทำอาชีพที่ใช้แรงแบกหาม เป็นคนลากรถเจ๊ก หรือเรียกว่าชิวเชีย และด้วยความที่เป็นคนจีนจะเนื้อตัวสกปรก แต่งตัวไม่เรียบร้อย พูดคุยเสียงเอะอะโวยวาย รีบกินอาหารอย่างเร่งรีบ ทำให้โดนดูถูกเรียกว่าเป็นพวกกุ๊ย ซึ่งหมายถึงคนที่มีพฤติกรรมไม่ดี เป็นเชิงเหยียดหยามคนที่ด้อยค่ากว่า แรงงานชาวจีนเหล่านี้เป็นคนจน ก็ต้องหาอะไรกินที่อิ่มท้องในราคาไม่แพง อย่างข้าวต้มเป็นอาหารหลัก ซึ่งชาวจีนแต้จิ๋วจะเรียกว่า ชิวเชียม้อย หรือข้าวต้มสำหรับคนลากรถ ที่มีราคาถ้วยละแค่ครึ่งสลึง กินกับข้าวราคาถูก นั่งยองๆ กินโดยตะเกียบคุ้ยข้าวเข้าปาก หากมองในมุมคนไทย ก็เลยอาจเป็นภาพที่ไม่ดูสวยงาม และมองว่าไม่มีมารยาท ก็เลยเรียกเป็นข้าวต้มกุ๊ย เพื่อแสดงถึงความเป็นอาหารของคนจนชนชั้นล่าง ต้องกินข้าวหุงน้ำเยอะๆ ราคาถูกๆ เพื่อให้อิ่มท้อง แต่ในปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไป ข้าวต้มกุ๊ยไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของคนจนอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นร้านอาหารยามดึกที่ถูกใจคนทุกเพศทุกวัย มีเมนูหลากหลาย บางร้านก็ยกระดับเมนูข้าวต้มจนกลายเป็นอาหารหรูไปเลยด้วยซ้ำ